Hi อันยองสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามา unbox ใน อี พี สี่ กันเอง เย่เราเดินทางมาอย่างรวดเร็วนะคะทุกคน ของวันนี้นะคะ ก็คืออย่างที่เห็นเลยก็คือมีไม่เยอะมาก แต่ว่ามันก็จะมีบางชิ้นที่เราแบบแกะไปแล้วเนอะ เพราะว่าแบบเออได้มานานแล้ว แต่ว่าอยากมา unbox ให้ทุกคนได้ดูว่าเออเนี่ยเราซื้อสิ่งนี้มานะ แบบมันน่ารัก แล้วมันก็ควรจะมีนะคะทุกคน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย โอเคทุกคนเรามาเริ่มกันที่สิ่งแรกกันนะคะ อย่างแรกเราเอาเป็นถุงเล็กก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้เพิ่งได้มาเมื่อเช้าเลย เรามาดูกันว่าน้องข้างในจะเป็นอะไร ชอดอ นี่ทุกคนน้องคือเคส AirPods นั่นเองโหสว่างมาก สว่างมาก นี่ น้องคือเคส AirPods น่ารักมาก เป็นน้องหมีแล้วก็มีที่ห้อยให้ด้วยนะ นี่มาดูข้างในดีกว่า
นี่เป็นแบบซิลิโคนนิ่มๆอย่างนี้ นี่บีได้ แล้วก็เขาให้อันนี้มาด้วย นี่ตัวห้อยเป็นลายเดียวกันห้อยไว้ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาทุกคน
เพราะว่าเคส AirPods เราก็คือมีหลายมาก แต่ว่าน้องก็คือบางทีฝาหายก็เลยเออซื้อใหม่ อยากใส่แบบใสๆบ้างเนาะโอเค
โอเค มาต่อกันที่ถุงที่สองนะคะ ถุงที่สองอันนี้เอาเป็นว่า
มันคือถุงที่เราแกะแล้ว <laughs> มันคือในหมวดเสื้อผ้านะ อันนี้คือน่ารักมากจริงๆ นี่ อ่ะโอเค นี่คือเสื้อที่มีสองตัวนะ อันนี้คือตัวนอกนะทุกคน อันนี้คือตัวใน เป็นสีขาว อืม แล้วจะใส่แบบนี้ทับใช่ไหม เสร็จแล้วก็จะใส่สีดำทับอีกทีนึง ผ้าก็จะเป็นประมาณนี้ ผ้ามันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน เด้งๆยืดๆ ยืดได้ อันนี้น่ารักมาก เกาหลีมากเลย จริงๆเราว่าเสื้อสีขาวนี้สามารถเอาไปใส่แบบใส่อย่างเดี่ยวๆก็ได้นะทุกคน น่ารักดีเออ
อย่างที่สามนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเสื้อนั่นเอง เป็นเสื้อ เป็นเสื้อนี่นี่นี่
โอเค นี่ทุกคนนี่คือเสื้อขอบสีขาวนะฮะ มีเวลาใส่นะ เขาก็จะเอาเชือกเนี่ยที่เขาให้มา เนี่ยพันรอบเอว นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน
เขากำลังฮิตๆใส่เสื้อแบบนี้กันนะทุกคน ผ้ามันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ยืดยืดยืดได้ นี่อย่างที่สี่นะคะ ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ต ธรรมดาหรือเปล่า เปล่านะคะทุกคน เขาให้อันนี้มาด้วยนี่ เป็นชุดเซ็ตที่ให้เข็มขัดมาในตัว นี่ เป็นเข็มขัดอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นยางยืดนะ ยืดได้กว้างมาก นี่ ก็เอามาใส่เป็นคอเซ็ตนะคะ ใส่กับเอว อันนี้จริงๆเราสามารถแยกมาใส่กับเสื้อตัวอื่นชุดอื่นได้นะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ เฮ้ยน่ารักมาก มีความแบบญี่ปุ่นบ้าง ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเกาหลี ตัวที่ห้า
เป็นสีขาวที่สามารถใส่ได้ในหลายโอกาสเนาะ นี่แขนตรงนี้มันก็จะเป็นสม็อกยืดๆนะ เราจะสามารถใส่แบบเอาขึ้นไหล่มาหรือว่าจะใส่เปิดไหล่ลงมาก็ได้นะ นี่ข้างหน้าก็จะมี detail อย่างนี้ ตรงนี้เขาแบบเย็บเป็นแบบจับตะเข็บ ส่วนยางยืดจะมีตรงไหล่ นี่ ตรงแขนก็จะยืดได้นะคะ ข้างหลัง
นี่ข้างหลังก็จะเป็นซิปนะ น่ารักมากเลยทุกคน ควรมีนะคะตัวนี้ มาต่อตัวที่หกกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในหมวดกางเกงวอร์มนั่นเอง
กางเกงวอร์มแบบมัดย้อมสีชมพู คืออันนี้แบบน่ารักมาก คือแบบผ้ามันดีกว่าที่เราคิดเว้ย แล้วมันก็แบบราคาไม่แพงมากเลย มันมีหลายสีมากเลยทุกคนมัดย้อมอะ ดูใกล้ๆ เนี่ย นี่ว่าก็แบบโอเคมากเลย แล้วส่วนยางยืดตรงนี้ก็คือยืดได้มากๆ แล้วความยาวคือแบบพอดีขามาก ไม่ยาวเกินไป ไม่สั้นเกินไป กะว่าจะไปซื้ออีกนะทุกคนสีอื่น
เจ็ดร้านที่เจ็ดมาเป็นถุงนี้นะคะ ถุงนี้ ร้านนี้มาจากร้านกาเป๋าผ้าช็อปนะคะ ก็เป็นร้านจากใน ไอ จี นะทุกคน ชาดา
ทุกคนร้านน่ารักมาก ร้านนี้เขาส่งกระเป๋าผ้ามาให้เรานะ แล้วก็เขียนขอบคุณมาด้วยบอกขอบคุณคุณดีดีมากๆนะคะ ทางร้านดีใจมากๆ ขอบคุณมากๆเหมือนกันนะคะที่ส่งของมาให้ เรามาดูข้างในกันดีกว่าทุกคนว่ามันคืออะไร
อ่าทุกคนอันนี้ก็จะเป็นถุงผ้า วินี่น่ารักมากชอบ คือเราเป็นคนบ้าถุงผ้าเรามีถุงผ้าประมาณแบบยี่สิบอันได้ เวอร์ปะแต่คือมีเยอะมาก เป็นคนแบบชอบใช้ถุงผ้าเนอะ
น่ารักมาก เหมือนทางร้านรู้ว่าชอบดอกกุหลาบอะเออแล้วก็ส่งลายดอกกุหลาบมาให้วินี่น่ารักมากชอบทุกคนมินิมอลมากดูดิ นี่ใส่ได้ทุกชุด ดีชอบ นี่ทุกคนดูใกล้ๆ
นี่ทุกคนอันนี้เป็นสีน้ำเงิน นี่เป็นผ้าแบบมันๆนะ เฮ้ยอันนี้คือแบบมีความหรูหรามากนะคะ เออฮารุฮารา นี่สะพายแล้วแบบดูไฮโซปะดูแบบอ๋อดูมีอะไรดูมีอะไร
ทุกคนอย่าลืมไปตามนะ ถุงผ้าถูกและดีลายน่ารักลองไปดูได้ที่ ไอ จี นะทุกคน โอเคกล่องใหญ่ตรงนี้ หรือกล่องนี้ก่อน เอากล่องนี้ก่อนดีกว่า โอเคกล่องนี้ก็คือจะบอกว่าแกะแล้วใส่แล้ว <laughs> แล้วเราจะมาเปิดตรงนี้ให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สามชึง จ้าดา น้องก็คือรองเท้าบูทสีขาวนั่นเอง
นี่เป็นหนังที่แบบเออทำดีเลยเราชอบร้านนี้ตรงที่ว่าตรงรูเนี้ยมันไม่ใช่แบบรูแบบเสียบออกมาเฉยมันเขาแบบ แตะไปนี้มาให้ด้วยกลมๆอ่ะมันก็เลยจะอยู่ทนและอีกอย่างประเด็นคือมันมีซิปข้างๆตรงนี้ง่ายมากถอดง่ายใส่ง่ายขออภัยในความเลอะนะคะเพราะว่าใส่จริง
โอเค เรามาต่อกันที่ เอาลืมนับอะเมื่อกี้ถึงไหนละเจ็ด แปดไหมอ่ะโอเค ถุงที่แปดเป็นถุงที่ซื้อจากร้านเดียวกันแล้วมีแบบ อืมอ่ะทุกคนดูพร้อมกัน <laughs> คือเยอะมากตกเป็นทาสการตลาดแท้ๆเลย มันก็คือชุดนอนนั่นเองทุกคน เป็นชุดนอนที่แบบเป็นลายแบบน่ารักมาก แล้วก็มีลายตารางแบบเกาหลีมากเลย เราจะมาเปิดกันที่ถุงแรกเลยอะเป็นลายตารางนะกันทุกคน จริงๆก็คือแกะไปแล้วทุกถุงแหละ แล้วก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าเราจะมาแกะตรงนี้ทุกคนตื่นเต้นเดี๋ยวรออีกครั้งหนึ่งโอเคเนี่ยคือเขาอะเราชอบร้านตรงที่ว่าเขาใส่ถุงแบบนี้มาให้เลยเว้ย คือแบบแพ็คมาดีมาก เราก็เลยเออยังเก็บถุงเขาไว้นะคะ นี่ลำแกะชุดแรก นี่ก็จะเป็นชุดลายสก๊อตสีม่วง
เฮ้ย มีความแบบเกาหลีว่ะทุกคน สีม่วงอ่ะ ม่วงชมพูอ่ะ
ก็คือทุกชุดเราสั่งมาเป็นแขนยาวขายาวนะ นี่แขนยาวขายาว เป็นผ้าแบบผ้านิ่มๆทุกคน นี่ อ่ะ ดูยังไงเนี่ย เป็นผ้าแบบ ไม่กี่กล่องนะคะ เป็นผ้าแบบนิ่มๆ แล้วก็เอวยางยืด ยืดได้เยอะเลยดูดิ สอง ตัวที่สองค่ะ ตารางต่อ ตัวที่สองนะคะ เป็นลายเดียวกันเลย แต่ว่าเป็นอันนี้ออกแนวแบบฟ้าเขียวปะ ฟ้าเขียว ตารางฟ้าเขียว เนาะ
ก็คือแบบ อืม เขาทำ detail มาดีมากอะแล้วแบบมีกระเป๋าให้ด้วยตรงเนี้ยน่ารัก ใส่แล้วขาวชอบ ชุดนอนเรามันต้องแบบจริงจังขนาดนี้ไหมทุกคน ไหนบอกสิ ต่อไปตัวที่สามนี่ก็จะเป็นลายสก๊อตเนาะ เป็นลายสก๊อตสีม่วงนะคะ คือทุกตัวเขามีกระเป๋ามาให้ตรงเนี้ยคือน่ารักมาก กระเป๋าจริงนะทุกคนไม่ใช่กระเป๋าปลอม นี่ ลาย detail เขาจริงๆจะเป็นแบบนี้ น่ารักมาก เนาะ ตัวที่สามตัวที่สามโอเค ตัวที่สี่เรามาลายนี้ดีกว่าทุกคน อันนี้คือน่ารักมากทุกคนต้องมีอะไรเนี้ย ก็คือน้องหมีนั่นเองก็น้องหมีนี่เขามี detail ตรงขอบขาเนี่ย มีอย่างเงี้ย เออ อันนี้นี่นี่คือน่ารักมาก ทุกคนควรมีลายนี้มันแบบ มันน่ารักกรุบอะเออ จริงๆเป็นคนแบบ ไม่ไม่ได้ชอบลายตุ๊กตาตุ๊กตุ่นในลายชุดนอนแต่คือ อันนี้มันต้องมีมันน่ารักมากจริงตั้งแต่แล้วแบบอุ้ยมันดูเป็นผู้หญิงตุมุตะมิจังเลยนะคะ เรามาต่อกันที่ลายการ์ตูนดีกว่า นี่หนึ่งสองสามนี่ทุกคน ก็คือจริงๆอ่ะ ก็ไม่ได้ชอบสีชมพูขนาดนั้น แต่ว่า คืออันนี้มันต้องมีเพราะอะไร เพราะอะไรดู ทุกคนดูลาย detail ของน้องเขา คือเราชอบคุโรมิเว้ยซึ่งลายเนี้ยมันมีคุโรมิอยู่ข้างในนี่เห็นไหมคุโรมิชินามอน อะไรชื่ออะไรปอมปอมปุรินปะไม่ใช่ปอมปอมปุรินปอมปอมอะไรสักอย่างแต่ทุกคนคือมันรวมหลาย character อ่ะมีอะไรมีคิตตี้ด้วย มีมาเมโลดี้อ่ะประมาณนั้น แต่หลักๆคือน้องเขามีลายคุโรมิไงทุกคน ก็รู้สึกว่าแบบไม่มีไม่ได้ เออ มันต้องมีเราเป็นสาวกคุโรมิ
ตัวนี้คือตัวที่หก กดซื้อเลยพอเห็นปุ๊บก็คือ นี่ทุกคน ชาดา น้องคือคุโรมิแบบคุโรมิและมาเมโลดี้ซึ่งคุโรมิอันนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้มากๆ แล้วคือคุโรมิมาหลายลายหลายแนวมากทุกคนดูดิ คือมันน่ารักมากจริงๆตัวสุดท้ายอันนี้คือน่ารักมาก นั่นคือน้องกระต่ายกระต่ายน้องเขามีชื่อนะ แต่ว่าเราไม่รู้จัก แต่น้องน่ารักมาก เออ มันเป็นสีฟ้าอ่อนเนาะ แล้วก็เป็นแบบกระต่ายสีม่วง แล้วก็อันนี้หมีหรือลิงอะทุกคน หมีแล้วมั้ง สุดท้าย นะคะ โอเคนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็ได้ unbox เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เรียกว่า unbox ดีไหม มีกล่องเดียว เอ่อ เรียกว่า unpack แล้วกันนะทุกคน โอเค แล้วก็มีเสื้อผ้าที่เราแบบแกะแล้วเยอะมาก เราเราก็คือรอสินค้าหลายอย่างมาให้แบบมาส่งพร้อมกัน แต่คือมันดันไม่ว่าส่งพร้อมกันสักที ก็เลยแบบ โอเค ไม่เป็นไรแล้วก็เอามาบอกตรงอีกสักรอบนะคะทุกคน ก็คือส่วนใหญ่วันนี้ก็จะมีชุดนอนเป็นหลักๆเนอะเพราะว่าแบบไม่ได้ไปไหนก็หวังว่าตื่นนอนมาก็แบบเออพบกับเสื้อผ้าอะไรน่ารักน่ารักนะคะ อยู่บ้านก็ใส่ชุดนอนอยู่บ้านก็ได้ทุกคนก็คือมันน่ารักจริงๆนะคะ แล้วก็ทุกคนเราจะมาแอบกระซิบว่าคลิปต่อไปเราจะมาสอนการตัดต่อคลิปของเรานั่นเอง ก็คือทุกคนขอมาเยอะมากเกือบ
คลิปนะว่าตัดต่อของอะไร ตัดต่อของแอปไหนสอนหน่อยได้ไหมคะสอนตัดต่อหน่อยตัดต่อของอะไรเนอะโอเคเราก็จะมาสอนทุกคนตัดต่อในแบบเวอร์ชันของเรานะ เพียงแอปเดียวเท่านั้นนะคะ
โอเค ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกด subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย